ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ แพทยสภาถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และมีการปรับปรุงพระราชบัญญัติประกอบวิชาชีพเวชกรรมใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยให้นิยามผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หมายความว่าบุคคลซึ่งได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม โดยมีวัตถุประสงค์ตามมาตราเจ็ด หกประการอันได้แก่ หนึ่ง ควบคุมการประพฤติของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมให้ถูกต้องตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม สอง ส่งเสริมการศึกษา การวิจัย และการประกอบวิชาชีพเวชกรรมในทางการแพทย์ สาม ส่งเสริมความสามัคคีและผดุงเกียรติของสมาชิก สี่ ช่วยเหลือ แนะนำ เผยแพร่ และให้ความรู้ ให้คำปรึกษาแก่ประชาชน ห้า ให้คำปรึกษาหรือข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเกี่ยวกับปัญหาทางการแพทย์และสาธารณสุข หก เป็นตัวแทนของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมในประเทศไทย กว่าห้าทศวรรษที่ผ่านมา เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนแล้วว่า แพทยสภาเป็นสภาวิชาชีพที่ผดุงไว้ซึ่งความเป็นธรรม มุ่งเน้นการพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ และมาตรฐานด้านสุขภาพของประชาชน คณะกรรมการแพทยสภาประกอบด้วย แพทยสภาได้กำหนดกรอบภาระงานทั้งเก้าด้าน เพื่อสอดรับกับเจตนารมณ์ที่ว่าแพทยสภายกใหม่ ยกคุณภาพชีวิตแพทย์ไทย โปร่งใสใส่ใจประชาชน หนึ่ง การผลิตแพทย์ สอง ควบคุมมาตรฐานการศึกษาแพทย์ สาม ดูแลการกระจายแพทย์ไปยังส่วนต่างๆ สี่ การศึกษาต่อเนื่องหรือ ซี เอ็ม อี เพื่อคงมาตรฐานความรู้ของแพทย์ ห้า ดูแลองค์ความรู้วิชาการ ผ่านราชวิทยาลัยทั้ง สิบสี่ แห่ง และหนึ่งแห่งวิทยาลัยฉุกเฉินที่ตั้งตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม หก การผลิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ แปดสิบ กว่าสาขา เจ็ด ให้คำปรึกษานโยบายระดับประเทศต่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐบาล แปด เป็นตัวแทนแพทย์ในระดับนานาชาติ ประสานงานต่างประเทศ เก้า ควบคุมดูแลจริยธรรม โดยคณะกรรมการจริยธรรม อาชีพแพทย์นั้นมีเกียรติ แพทย์ที่ดีจะไม่ร่ำรวย แต่ก็ไม่อดตาย ถ้าใครอยากร่ำรวย ก็ควรเป็นอย่างอื่น ไม่ใช่แพทย์ ชาวไทยเราจึงคุ้นเคยกับภาพแพทย์อาสาที่ทั้งทุ่มเทแรงกายแรงใจ ออกไปปฏิบัติหน้าที่ให้การดูแลรักษาผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยมาช้านาน แพทยสภา สภาวิชาชีพที่มีการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมจริยธรรมวิชาชีพ พัฒนามาตรฐานการประกอบวิชาชีพเวชกรรม ชี้นำสังคมด้านสุขภาพอย่างมีระบบ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของแพทย์และประชาชน โดยมุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม แพทยสภา ก้าวต่อไป ก้าวที่สำคัญ ก้าวสู่ความมุ่งมั่น เชื่อมโยงแพทย์และประชาชน อย่างยั่งยืน และก้าวสู่โลกยุคใหม่ โลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และทุกคนต้องปรับตัวให้ทัน การเรียนรู้และการปรับตัวกับสิ่งต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญ แพทย์จะต้องปรับตัว ประชาชนจะต้องตระหนักรู้ ลดความขัดแย้ง สร้างความเข้าใจ บูรณาการองค์ความรู้สู่การพัฒนาระบบสาธารณสุขอย่างยั่งยืน วันนี้แพทยสภาไม่ใช่เป็นเพียงหน่วยงานที่กำกับดูแลแพทย์เท่านั้น แต่ต้องพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกฝ่าย ที่จะกำกับดูแลมาตรฐานวิชาชีพแพทย์ ดูแลประชาชนในเรื่องระบบสาธารณสุขในมาตรฐานเดียวกัน และต้องปลอดภัยที่สุด และนั่นคือศักดิ์ศรีและจิตวิญญาณของแพทย์ยุคใหม่ องค์กรที่พวกเราต่างภาคภูมิใจแพทยสภาพร้อมขับเคลื่อนและเป็นศูนย์กลางเชื่อมแพทย์เชื่อมคนไข้เชื่อมเทคโนโลยีเชื่อมทุกชีวิตในสังคม มุ่งสู่ความยั่งยืน และเชื่อมประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ แพทยสภายุคใหม่ ทันสมัย ก้าวไกลใส่ใจประชาชน